บริหารสไตล์สตอ สร้างวินัยห่างไกลโควิด โรงเรียนบ้านควนสตอ มุ่งมั่นพัฒนา สร้างวินัยห่างไกลโควิด ด้วยการบริหารงานแบบสตอโมเดล ความสำคัญของผลงานนวัตกรรม ผู้บริหาร ครู ขับเคลื่อนนโยบายทางการศึกษา นำพานักเรียนสู่เป้าหมายที่มีคุณภาพ กลไกสำคัญของการขับเคลื่อนนโยบายทางการศึกษา ให้ก้าวผ่านสถานการณ์โควิด-19 ต้องอาศัยความร่วมมือระหว่าง ผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง และการนิเทศภายในที่มีประสิทธิภาพ ตามรูปแบบการบริหารสตอโมเดล โดยผ่านผู้บริหาร ทีมนิเทศที่มีคุณภาพ การมีส่วนร่วมของผู้บริหาร ครู นักเรียน ผู้ปกครองและชุมชน วัตถุประสงค์ของการดำเนินงาน 1. เพื่อพัฒนาคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของนักเรียน ด้านการมีวินัยให้ห่างไกลจากภัยโควิด-19 2. เพื่อพัฒนาครูให้มีความตระหนักในการพัฒนานักเรียนด้านการมีวินัย 3. เพื่อพัฒนากระบวนการการบริหารและการนิเทศภายใน การออกแบบและการพัฒนาสตอโมเดล การบริหารงานแบบสตอโมเดล ดำเนินการดังต่อไปนี้ S Survey สำรวจและวิเคราะห์สภาพปัญหา A Activity กิจกรรมเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีให้ครูนักเรียน T Technology การพัฒนาด้านการใช้เทคโนโลยีให้กับครู นักเรียน เพื่อใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนและการดำเนินงาน O Oversee การนิเทศแบบกัลยาณมิตร ประกอบด้วยการเปิดใจ ให้ใจ ร่วมใจ ตั้งใจสร้างสรรค์คุณภาพ R Relationship ความสัมพันธ์อันดีระหว่างผู้บริหาร ครู นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน S Student นักเรียนต้องมีคุณลักษณะ 3S ดังนี้ S1 Smart and Good มีความฉลาดทั้ง 8 ด้าน ตามศักยภาพของตนเอง บนพื้นฐานการเป็นคนดี S2 Smile เป็นผู้มีความสุขทั้งกายและใจ S3 Social Skill มีทักษะทางสังคม มีภูมิคุ้มกันต่อการเปลี่ยนแปลงและปฏิบัติตนแบบ New Normal การดำเนินงานภายใต้การบริหารคุณภาพ PDCA ขั้นตอนการออกแบบสตอโมเดล 1. วิเคราะห์สภาพปัจจุบัน ปัญหา และความต้องการผ่านกิจกรรมการมีส่วนร่วมของคณะครู นักเรียน และภาคีเครือข่ายทั้ง 4 ฝ่าย 2. จัดลำดับความสำคัญ กำหนดปัญหาและความต้องการ 3. วางแผนเพื่อออกแบบนวัตกรรมการบริหาร 4. ดำเนินการพัฒนานวัตกรรมการบริหาร 5. ดำเนินการใช้นวัตกรรมสตอโมเดลในการบริหารงาน ภายใต้วงจรการบริหารงานคุณภาพ PDCA การดำเนินกิจกรรม S Survey สำรวจและวิเคราะห์ข้อมูล 1. วิเคราะห์ปัญหาของการดำเนินงานแต่ละกิจกรรม 2. วางแผนกำหนดวิธีการดำเนินงาน ตั้งคณะทำงาน A Activity การจัดกิจกรรมเสริมสร้างความมีวินัย 1. กิจกรรมด้านบุคลากร การนิเทศภายใน การพัฒนาตนเอง ครูควนสตอใส่ใจสุขภาพ สร้างขวัญและกำลังใจในการทำงาน กิจกรรมพัฒนาบุคลากรในด้านการจัดการเรียนการสอนและการใช้เทคโนโลยี กิจกรรมนิเทศภายใน กิจกรรมนิเทศการสอนออนไลน์ กิจกรรมรายงานผลการสอนออนไลน์ ผลการดำเนินงานด้านบุคลากร บุคลากรมีความพึงพอใจร้อยละ 89.0 อยู่ในระดับดีมาก 2. กิจกรรมด้านผู้เรียน กิจกรรมทางวิชาการ กิจกรรมนักเรียน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมแนะแนว กิจกรรมพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ กิจกรรมกีฬาและนันทนาการ กิจกรรมระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน กิจกรรมทางวิชาการ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ผลการดำเนินงานด้านเสริมสร้างวินัยนักเรียน นักเรียนร้อยละ 86 มีพฤติกรรมที่พึงประสงค์อยู่ในเกณฑ์ระดับดีมาก T เทคโนโลยี การนำเทคโนโลยีมาใช้ อบรมและพัฒนาครูด้านการใช้เทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน พัฒนานักเรียนด้านการใช้เทคโนโลยี ผลการดำเนินงานด้านเทคโนโลยี ครูร้อยละ 100 สามารถใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน นักเรียนร้อยละ 80 สามารถใช้เทคโนโลยีในการเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง O Oversee การนิเทศแบบกัลยาณมิตร ผ่านโครงการนิเทศภายในโรงเรียน มีทีมครูพี่เลี้ยงคอยนิเทศติดตาม การดำเนินงานกิจกรรมต่างๆของครูผู้สอน ผ่านวิสัยทัศน์ การทำงานแบบเปิดใจ ให้ใจ ร่วมใจ และการตั้งใจสร้างสรรค์คุณภาพ ครูร้อยละ 97 มีความพึงพอใจต่อการนิเทศภายในระดับดีมาก R Relationship ความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างผู้บริหาร ครู โรงเรียน ชุมชน ผ่านกิจกรรมหรือโครงการต่างๆ เพื่อสร้างความสุขในการปฏิบัติงานของทุกฝ่าย ผลการดำเนินงานด้าน Relationship ครูและบุคลากรทำงานเป็นทีม มีความสุขในการทำงาน ครูและบุคลากรได้รับรางวัลด้านการดำเนินงาน ครูและบุคลากรให้ความร่วมมือต่อการทำงานในทุกกิจกรรม ชุมชนให้ความร่วมมือต่อการดำเนินกิจกรรมต่างๆ สร้างสนามเด็กเล่นในโครงการแต้มสุขเติมฝันปันยิ้มเพื่อน้อง ผู้ปกครองให้ความร่วมมือต่อการดำเนินกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน ผลที่เกิดกับนักเรียน S Student S Student นักเรียนต้องมีคุณลักษณะ 3S ดังนี้ S1 Smart and Good มีความฉลาดทั้ง 8 ด้าน ตามศักยภาพของตนเอง บนพื้นฐานการเป็นคนดี S2 Smile เป็นผู้มีความสุขทั้งกายและใจ S3 Social Skill มีทักษะทางสังคม มีภูมิคุ้มกันต่อการเปลี่ยนแปลงและปฏิบัติตนแบบ New Normal ประโยชน์ที่ได้รับ 1. โรงเรียนมีระบบการบริหารที่มีคุณภาพ ส่งเสริมการทำงานเป็นทีม 2. นักเรียนมีวินัยและมีคุณธรรมจริยธรรม 3. ครู นักเรียน ปฏิบัติตนแบบ New Normal 4. ผู้ปกครอง ชุมชน มีความสัมพันธ์อันดีกับโรงเรียน ปัจจัยความสำเร็จ 1. สร้างความเข้าใจที่ถูกต้องในการปฏิบัติงาน 2. ความสามัคคีและการทำงานเป็นทีม 3. ผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี 4. ผู้ปกครองเอาใจใส่ต่อความมีวินัยบุตรหลาน 5. กระบวนการนิเทศได้วางแผนการดำเนินงานสอดคล้องกับการบริหารงาน 6. การดำเนินงานทุกฝ่ายมีส่วนร่วม ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมภาคภูมิใจ